มีเรื่องดราม่าน้ำประปานะผมจะเล่าให้ฟังคุณอาจจะไม่ดูทันคือเขาจะเป็นร้านร้านขายเหมือนร้านขายอาหารอ่ะเขาจะมีหม้อเหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อโจ๊กไม่รู้นะเหมือนคุณตั้งนะมีหม้ออยู่อันนึงแล้วเขาก็มีก๊อกน้ำใช่ไหมเขาก็ลากสายก๊อกน้ำมาใส่ในหม้อแล้วก็เปิดน้ำประปาใส่หม้อก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ตุดๆๆๆมากมาย คุณนึกภาพออกไหมเออสเกลประมาณนั้นให้คุยกันสนุกสนุกนะผมจะจะชี้บางอย่างให้เห็น พอเป็นลักษณะแบบนั้นอ่ะเพื่อนเขาก็ถามมาว่าครูแบบนี้เขาดราม่ากันด้วยเหรอ ทีนี้เรามาดูหลักการของดราม่ากันเขาดราม่าทำไมเรื่องดราม่ามันมีมาตั้งนานแล้ว มันเป็นการทำให้กลุ่มคนน่ะขบคิดเรื่องนี้กันพอมีกลุ่มคนขบคิดเรื่องนี้แล้วนะปัจจุบันมันเป็นโซเชียลมีเดีย อะไรก็ตามที่มีคนสนใจเยอะๆ มันนำไปสู่เม็ดเงินเม็ดเงินนั้นเรียกว่าเม็ดเงินโฆษณาอะไรก็ได้ที่คนมันสนใจอ่ะมีประเด็นถกเถียงกันมากๆไม่ใช่แบบ ชนะแบบชนะแบบขาวสะอาดอันนั้นจะไม่น่าสนใจแต่ถ้าห้าสิบ ห้าสิบมีคนมาแสดงทัศนะแล้วในนั้นมีการทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยอ่ะคุณนึกภาพนะมีหม้อก๋วยเตี๋ยวลากน้ำมาถามผมมีอะไรไหม ผมเป็นมนุษย์สบายๆผมก็ใจโลกผมเออขนาดไอ้ก๋วยเตี๋ยวที่ผมต้มข้างล่างผมจะเอาน้ำประปามาเติมเลย คนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็บอกว่า เอาน้ำประปามาน้ำประปามันกินได้แต่ข้างในมันมีคลอรีนนะคุณมันมีแบคทีเรียนะอ่าเขาว่าไปแต่บางคนที่เขาบอกเห็นด้วยก็แบคทีเรียลงนี้มันก็ตุยปะวะน้ำก็ร้อนอ่ะ แต่จากที่ผมสรุปนะไอ้กรณีแบบนี้นะคือมันเป็นภาพที่คนไม่ไม่อยากเห็นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะถ้าคุณไม่ใช่โอมากาเสะครัวจงไปอยู่ข้างในอย่าไปทำให้คนเห็นเพราะคนเห็นคนจะถาม เฮ้ยเรื่องนี้เรื่องจริง คนเห็นคนจะถามคือมนุษย์แม่งมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันจะถามของมันน่ะหรือสิ่งที่มันไม่คุ้นชินน่ะแล้วมันจะก่อให้เกิดการทะเลาะกันแล้วผมก็เชื่อนะคนที่เขาทำอ่ะเขาก็ไม่คิดอะไรด้วย พอมันมีคนประเด็นขึ้นมาก็บอกว่า ทำไมไม่ใช้น้ำเอ่อน้ำขวดล่ะอ่าบางคนก็ใช้น้ำขวด แต่ถามอ่ะถ้าถามผมจะใช้น้ำขวดกับน้ำประปาอะไรหล่อกว่า อ่ะกูก็ว่าน้ำขวดถูกป่ะคุณนึกภาพนะมีถังมาตั้งแล้วผมมีน้ำขวดสิงมาไอไอถังยี่สิบลิตรอ่ะมาผมก็เอาน้ำขวดเทน้ำขวดใสๆอ่ะเท เทเทแล้วนี่ร้านผมขายน้ำสิงด้วยไงอะไรเงี้ยสมมตินะเทมันดูดีกว่าลากก๊อกไหมผมก็ว่าดูดีกว่านะไม่รู้นะเป็นธรรมชาติของคนน่ะหรือถ้าใส่น้ำแร่อ่ะ อ่ะยิ่งดูดีถูกป่ะ มันแบบเฮ้ยน้ำแร่เว้ย อ่ะถ้ากูถ้าวันหนึ่งกูต้มก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นน้ำแร่นะกูจะขายให้แพงเลยเพราะน้ำแร่มันแพง แต่เราซื้อถูกๆได้อ่าแต่บอกคนได้ไงก๋วยเตี๋ยวผมใช้น้ำแร่มันดูดีกว่าก๋วยเตี๋ยวผมใช้น้ำประปา เวลาคนมันจ้องมองคนมันเห็นนะ มันมีมานานแล้วแต่แต่ก่อนมันไม่มีโซเชียลมีเดียให้คุณคอมเมนต์เดี๋ยวนี้มันมีคนก็เข้าไปหน่อยเผื่อเป็นกระแสไง นะฮะคุณวิทูลบอกว่าน้ำดื่มที่ผลิตกันน้ำคลองล้วนๆ <laughs> คุณซาโตะ สวัสดีครับผมลูกค้าสไปเดโก้ครับอ่าสวัสดีครับคุณซาโตะที่ถามมาเมื่อกี้ใช่ไหมว่า persistent อ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าเรื่องคุณซาโตะให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปความให้ฟังอีกทีนะฮะ อ่าเนี่ยนี่คือเรื่องของดราม่าน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นอะไรที่ ถกเถียงได้ทั้งสองฝ่ายไม่มีถูกไม่มีผิดนะมาแล้วแต่ว่าเราเราเรา เราโอเคตรงไหนถ้าถามผมผมโอเคหมดผมไม่สนใจหรอกเพราะว่า ถามจริงเหอะถามจริงๆทั้งตัวมึงอะ กินแบคทีเรียกินอะไรเข้าไปเท่าไหร่ละอยู่ไม่ได้เดี๋ยวนี้เพราะแบคทีเรียนะเว้ยแข็งแรงเพราะแบคทีเรียนะที่เคยป่วยเคยเป็นก็เพราะแบคทีเรียมันเสริมภูมิให้กูนี่แหละ ถูกป่ะเออนี่ นี่แบคทีเรียเต็มตัวไปหมด <laughs> แต่ดราม่าคือดราม่าเออเราก็ต้องเข้าใจด้วยหรือแม้กระทั่งว่า เอ่ออะไรนะเอ้ยเนี่ยฉันซื้อน้ำน้ำปลานะโซเดียมน้อยมานะที่บ้านฉันใช้น้ำมันละหุ่งนะเออฉันใช้ไข่ ไข่ไก่จากแม่ไก่อารมณ์ดีนะฉันใช้ไข่เป็ดเย็ดเข้นะหาซื้อยากนะคะอะไรเงี้ย ใช้ปรุงอาหารนะคะถามจริงอีดอกตื่นเช้ามาไปนั่งกินแม่ค้าอาหารตามสั่งข้าวผัดข้างทางอ่ะเขาใช้น้ำปลาอะไรวะทิศ ถามจริงๆนะสาธุไอ้ที่กินมื้อเดียวเนี่ยนะเออไอ้ไข่เป็ดเย็ดแค่เนี่ยนะไข่แม่ไก่อารมณ์ดีน้ำปลาโซเดียมต่ำอะไรเนี่ยนะ มื้อกลางวันกินกับหายกินกับป้าใช่ป่ะแล้วป้าเอาอะไรผัดน้ำมันหอยไหนน้ำมันหอยถังเปล่า ใช่ไหม ก็อย่างว่า <laughs> ใช่ใช่คุณคุณสาโตะแป๊บนึงนะขอผมบ่นนิดนึง <laughs> บ่นไปเรื่อย คุณแอปเปิลบอกว่าใช่ครับแบคทีเรียเต็มตัวเราเลยครับถ้าช่วงอุณหภูมิตกจะโดนแบคทีเรียโจมตีเลยใช่เลยนี่เรื่องจริงเราต้องพยายามเข้าไปแต่ผมจะเป็นตัวสะสมแบคทีเรียมีเวอร์ชั่นใหม่เข้ามาแรกๆจะป่วยหน่อยแบบ <laughs> ไม่เป็นไรกู up เวอร์ละ คุณสันบอกว่าพอมังกรกินหมี่ไม่ยังตรวจแบคทีเรียก่อนเลย <laughs> อ่ะตลกไหมเออแต่ก็เราเราก็ฟังให้มันตลกตลกอะเนาะแต่บางคนน่ะคือเขาก็รู้แหละว่ามันตลกอะแต่การลากดราม่าบางทีเผื่อเป็นกระแสไงเผื่อมีแสงส่องเข้ามาเผื่อโดนเชิญไปออกโหนกระแสสักดอกวะได้สักวันนึงนี่ก็โอเคแล้วนะผมว่านะ ใช่ไหมแต่ระวังเขาฟ้องอะนะเว้ย เออมันมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะคุณต้องระวังด้วยนะบางทีอะแต่ผมจะไม่เข้าไปคอมเมนต์หรอกผมไม่รู้จะคอมเมนต์ตรงไหนวะผมเป็นคนเข้าใจเขาอะ เออคนทำเขาก็อาจจะแบบเขาไม่สนใจหรอกมันเขาทำสะอาดนะเขาไม่สนใจแต่บางทีถ้าเป็นผมนะสมมติผมเปิดร้านอาหารนะผมจะเอาครัวไปข้างใน ผมจะไม่ให้ใครเข้ามาเลย สะดวกใจกว่าเดี๋ยวคนเข้ามาติแอะอาหารผักไว้เหรอแอะไม่ได้ทำสดแต่ติปากคนนะแบบ ปากคนนะนึกว่าบอกไหมเออเดินไปตบปากมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะมันก็แบบลูกค้าพี่อะไรเงี้ยก็ปิดปิดซีลไว้แล้วกันเอาทหารยืนเฝ้าหน้าประตูครัวไว้ ใครเข้ามาก็เล่นมากเลยอะไรเงี้ยเออดีกว่าคือข้างในบางทีร้อยคนร้อยแบบร้อยชาติบางทีเขาคิดไม่เหมือนเราไง เออแต่โอเคกระบวนการอ่ะจำ ตามจากที่เออสัมมาอาชีพอ่ะเบื้องต้นก็ต้องสะอาด แต่ไม่ใช่ทุกร้านนะยกตัวอย่างให้ฟังผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วนะ ฟังเป็นนิทานแล้วกันคุณอย่าไปอย่างนี้ฟังเป็นนิทานเดี๋ยวจะหาว่าผมอย่างนี้อย่างนั้นแต่ฟังเป็นนิทานแล้วกันที่ผมเคยเล่าไงแฟนผมอะเขาเคยเห็นในร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอะผมผมไม่บอกแล้วกันนะที่เขาที่เขามาตามข้างทางอะฟังเป็นนิทานนะคุณอย่าไปตามมา แล้วมันจะมีไซส์ไซส์คนงานอะไซส์คนงานเคยเห็นใช่ไหมตามแคมป์อะแล้วเขาจะมีที่ไอ้ไอ้ที่เขาอาบน้ำอะแล้วมันจะมีท่อน้ำลงมาอ่ะโอเคไอ้ท่อเยี่ยวท่อขี้มันลงบ่อเกิดไงแต่ไอ้ท่อที่มันปล่อยมาข้างนอกอะเขาไปตักน้ำตรงนั้นมาใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว นึกภาพเลย แล้วทุกครั้งที่เจอป๊อกป๊อกเขาจะเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังอ่ะเขาบอกหนูไม่กินนะพี่ เพราะหนูเจออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบอกโอ้ดีนะมันน่าจะมีฟองดีนะน่าจะมีมีฟอสเฟตอะไรเงี้ยนะเพราะมันไหลมาไงเขาตักมาแล้วเขาลงหม้อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฟังเป็นนิทานแล้วกันนะ <laughs> แต่ผมก็ไม่กินนะ